เจริญพรทุกท่าน อาตมาภาพพระอาจารย์ปัญญา Phrapanya putthapunyo หรือพระอาจารย์บัว มาจากสถานปฏิบัติธรรม แก้ววิริยมงคลบ้านสว่างอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็จะมาขอประชาสัมพันธ์งานบุญ งานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของสถานปฏิบัติธรรม ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 จึงขอเรียนเชิญเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน มาร่วมบุญ ในวันดังกล่าว ท่านทั้งหลาย สถานปฏิบัติธรรมแก้ววิริยมงคล มีความโชคดี คือเราอยู่ท่ามกลาง พระมหาเถรานุเถระทั้งหลาย ผู้ทรงความรู้และประสบการณ์ทางด้านสมถะ และวิปัสสนา มีองค์ความรู้ในด้านพระไตรปิฎก จำนวนมาก นะเพราะว่า ในจังหวัดอุดรธานีก็ดี หนองบัวลำพูนก็ดี เลยก็ดี บึงกาฬก็ดีหนองคายก็ดีขอนแก่นก็ดีเนี่ยเรามีพระมหาเถรานุเถระเนี่ยผู้ทรงความรู้นี่จำนวนมาก ที่จะเมตตา ต่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยให้ได้รับประโยชน์ ดังนั้นพระอาจารย์จึงมองเห็นช่องทางมองเห็นวิธีการ มองเห็นประโยชน์ นะที่เราอยู่ท่ามกลางพระมหาเถรานุเถระทั้งหลายนี้ว่า พระอาจารย์มีความตั้งใจที่จะ จัด ปฏิบัติธรรมทุกเดือนเดือนละครั้งในหลักสูตร2 คืน 3 วัน ดังนั้นทั้งหลาย ใน บริวารกฐินหรือในงานกฐินที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นนี้พระอาจารย์มีเจตนาอันแรงกล้าในการที่จะจัดปฏิบัติธรรมทุกเดือน จึงขอเรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านมาร่วม งานบุญกฐินในวันที่ 20 ที่จะถึงนี้ และที่สำคัญนะพระอาจารย์ก็จะมีพิธีอัญเชิญอธิธาตุ นะเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล พร้อมด้วยพระมหาเถระอีก5รูปนะคือ พระครู วิสุทธิปัญญาโสพลหลวงปู่แผงสุจิตโต นะ อดีตเจ้าวาดวัดป่าโนนสว่างนะหลวงปู่สุภีสุสัญญโมนะ อดีตเจ้าวาดวัดถ้ำซับมืดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระครูวิสารปัญญาคุณหลวงพ่อบุญมีมังคโล อดีต รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี นะธรรมยุทธ์นะแล้วก็ พระครูสิริธรรม รังสี สินชัยสิริจันโทอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าโนนสว่างแล้วก็ประธานสงฆ์วัดป่าสิริทัศน์นะ เพื่อบรรจุประดิษฐานบนเสาอโศกณสถานปฏิบัติธรรมแก้ววิริยมงคล ท่านทั้งหลาย คณะศรัทธาญาติโยมที่เห็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระศาสนาในการเผยแผ่งานสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านมาร่วมบุญมาร่วมสะสมบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านเจริญพร